ใช้ฝ่ามือทาครีมเสร็จแล้วใช้ฝ่ามือแล้วลูบแบบนี้ค่ะ สามครั้งดันยกขึ้นแบบนี้นะคะสามครั้ง แล้วกดค้างทิ้งไว้แล้วไล่น้ำเหลืองลงมาที่แนวคอบ่าไหล่เปิดท่อน้ำเหลืองก่อนลูดลงมาที่แนวนี้ค่ะคอบ่าไหล่ตรงนี้สิบครั้งนะคะครีมนะคะใช้ได้เช้าเย็นเลยแล้วเสร็จแล้วขยับขึ้นมาตรงนี้ค่ะตรงร่องนี้ร่องแก้มนะคะดันขึ้นไปแบบนี้ค่ะจุดละห้าถึงสิบครั้งนะคะดึงขึ้นไป แล้วได้น้ำหนักส้นมือเรากดแบบนี้ แล้วรีดไล่น้ำเหลืองลงมาแล้วเราใช้ฝ่ามือเราค่ะแม่หนิง วางลงไปทาครีมเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ยกกระชับนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆดู ปึ๊บ เห็นไหมคะร่องน้ำหมากบางคนมีร่องน้ำหมากนะคะมันจะถ่วงทำให้มุมปากเราตกเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องยกมุมปากขึ้นไปด้วยการยกมุมปากหรือคีบมุมปากใช้ท่านี้ค่ะคีบ คีบแล้วดันยกขึ้นแบบนี้นะคะ ห้าถึงสิบครั้งแมวมันวิ่งชนขากล้อง นะคะแล้วเรากดค้างทิ้งไว้ เห็นไหมคะเพื่อนๆดู อืม